รายการนี้เป็นรายการให้สาระความรู้เกี่ยวกับดวงและความเชื่อต่างๆเท่านั้น ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
มา ลัคนาราศีกัน ราศีกันครับ ตำแหน่งราหูคู่เล็งปัตตนิเกิดความขัดแย้งกับคนรักปัญหาค้างคามานานนะครับหลังเมษานี้จะได้รับการแก้ไขด้วยตำแหน่งราวราหูจะย้ายออกเสียทีโดยเป็นรอยต่อระหว่างเดือนเมษาเข้าเดือนมิถุนายนนะครับเอ้ยขอโทษครับเมษาเข้าพฤษภานะครับจะมีการย้ายออกแต่งานยังคงมีลักษณะที่ต้องใช้ความอดทนไปก่อนนะ หมายความว่าอาจต้องใช้ความอดทนใช้ความมุ่งมั่นในการทำงานไปก่อนนะครับทีนี้ ในเมื่อราหูอยู่มันเด่นเรื่องอะไร มันเด่นเรื่องงานออนไลน์ มันเด่นเรื่องงานประมูลและมันเด่นงานที่เกี่ยวกับเรื่องงานทรัพย์สินประเภทอสังหานั่นเองนะครับถ้าอาชีพของท่านมาในทิศทางนี้ผมถือว่าโอเคอยู่นะครับ
ฝากติดตามเพจอาจารย์เพิ่ม และช่องอาจารย์เพิ่มใน YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ